ขนลุกพูดถึงคู่รักเบอร์ใหญ่ของวงการบันเทิงไว้แบบนี้ เปิดภาพล่าสุด หมoปลายพรายกระซิบ หลังลาทางโลกบวชแต่ไม่คิดหยุดดูดวงภิกษุณีปลายได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ ออแอร์เอง ผ่านช่อง YouTube โดยในเทปนี้มีชื่อคลิปว่า ออแอร์เอง อี พี สามสิบเจ็ด ในวงการบันเทิง เรื่องเยอะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันเยอะๆ คู่รักเลิกกันยังมีอีกประมาณหลายคู่ ส่วนที่แต่งก็เยอะ ถือว่าปีนี้นั้นโดนทักแรง ปีแห่งเทพทวงคืน โดยภิกษุณีปลายได้พูดในคลิปเกี่ยวกับคู่รักในวงการบันเทิงว่า ปีนี้จะเป็นปีที่คู่ใหญ่ๆเลิกกันเยอะ เป็นดาราเบอร์หนึ่งเบอร์สอง จะมีเลิกมีเปลี่ยนมีทะเลาะ รีเทิร์นยาก จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนในวงการบันเทิงฮิตมูแต่ไม่แก้ ปีนี้จะเป็นปีแห่งเทพทวงคืน ใครไหว้ใครยังจงรักภักดี ท่านยังจะให้อยู่ แต่ถ้าใครทิ้งท่าน ท่านเอาคืนทันที วิธีแก้คือต้องใช้ธูป สามร้อยหกสิบห้า ดอก ผลไม้เก้าอย่าง ถ้าจำได้ว่าไหว้เทพผู้หญิงต้องใช้เครื่องสำอางของสวยๆงามๆเป็นเซต หรือเป็นชุดถวายท่าน แต่ถ้าเป็นเทพผู้ชายต้องเป็นเหล้าบุหรี่ แต่ถ้าเป็นพระต้องใช้ผลไม้เป็นบทสวดมนต์เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยน ปีนี้จะมีคนมีชื่อเสียงทำธุรกิจผิดกฎหมาย ถูกจับถูกเรียกยังมีอีก ซึ่งหลายคนเดาอาจจะเป็นคู่รักของสาวชมพู่กับหนุ่มน็อตหรือเปล่า ภิกษุณีปลายไม่สบาย ภิกษุณีสุทัศนา หรือหมoปลายพรายกระซิบ หมอดูทำนายดวงชะตาชื่อดัง ที่เมื่อประมาณต้นปี หกหก ได้ออกมาเผยดวงช่วงต้นปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าต้องระวังอะไร เรื่องใดอย่างไรบ้าง ทั้งอุบัติเหตุต่างๆ ทั้งเรื่องของโรคระบาดเป็นต้น ปัจจุบันนี้ภิกษุณียังเปิดรับตรวจดวงชะตาอยู่บ้าง และยังมีช่อง YouTube ให้ติดตาม รับฟังการทำนายอนาคตถึงเรื่องราวต่างๆอีกด้วย แต่ล่าสุดภิกษุณีสุทัศนาได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัว นาวารัชชา พร้อมข้อความว่าร่วงอีกรอบ เรื่องเบเบ ถึงไม่ใช่แฟนแต่รับกรรมแทนลูกดวงก็ได้ ใครทำบุญก็กรวดน้ำให้หลวงพี่ด้วยนะจ๊ะ ชะตากรรมหมอดู รักทุกท่านจ้า เป็นรูปภิกษุณีขณะนั่งอยู่บนรถเข็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ข้อเท้าข้างซ้ายมีผ้าก๊อซพันอยู่ หลังมือข้างซ้ายมีพลาสเตอร์ปิดแผลแปะอยู่ แต่อย่างไรก็ดี ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าภิกษุณีเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการป่วยอะไร แต่ก็มีลูกศิษย์ที่ติดตาม ไอ จี ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาให้กำลังใจพร้อมอวยพรให้หายโดยเร็วเป็นจำนวนมาก ยังไงก็ขอให้หายไวๆ ร่างกายกลับมาแข็งแรงแบบเดิม